เดี๋ยวจะหลั่งน้ำสัง รอพระอย่างเดียว มายังพระ
เด็กวัด เฮ้ย เดี๋ยวหลวงพ่อ พระวัดไหนวะเนี่ย
เดี๋ยว
แทนที่พระมาจะกราบจะไหว้มาหัวเราะพระซะงั้น นี่พระนะครับ
เอ๊ะ ที่นิมนต์มาไม่ใช่สององค์นี้นะ
อะไรโยม
ที่นิมนต์มาไม่ใช่สององค์นี้
นี่พระนะไม่ใช่แพะ
พระสิ
ก็นี่แหละที่นิยมมาเขาติดกิจ
ติดกิจ
มาแทน
มาแทน
อันนี้หลวงพ่อโด
ฮะ
หลวงพ่อโดวัดบ้านเดา
ไรนู่นล่ะ
หลวงพ่อเดา
หลวงพ่อเด้าวัด บ้านเด้า
โอเค ขอเชิญเดี๋ยวก่อนจะขึ้น บ้านเดี๋ยวจะไปไหน นี่ หนูไปเอาน้ำมา ล้างเท้าพระก่อนขึ้นบ้านเดี๋ยวไม่สะอาดเดินมา
ขอเชิญ ยี่เจ้าบ่าวเจ้าสาวใช่ไหมครับ
ใช่
เดี๋ยวขอพระทำพิธีแป๊บนึงลงมาก่อนได้ไหมโอเค
ทำพิธีก่อนใช่ไหมพระ
ได้ยังน้ำได้ยัง เอาเฮ้ยอันนี้เป็นใครอ่ะ
เด็กวัดครับ
เด็กวัดขออยากจะมาชก เอามา ก่อนที่จะขึ้น
ทำไมมันมืด
สวดแล้วตอนนี้เราจะ
มันน่าจะกลางคืน
ล้างเท้าพระก่อน อ่ะ
หัวพระ หัวพระ
เว้ง มาเลย
จะทำอะไรนะ
จะล้างเท้าพระก่อน
ล้างเท้าพระก้มหัวลงโอเค
ทั้งคู่เลย
โอเค
เป็นไร
ของขึ้น
เย็นเจี๊ยบ ทำอะไร
เฮ้ยตอนนี้มัคคทายกไม่มี
สายตาไม่ดีขอถอดแว่นดีกว่า
ได้ เดี๋ยวขอโทษ พระคุณท่าน ตาไปโดนต้นตีนใครมา
ไม่ได้นอน
ไม่ได้นอนทั้งคืนเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้สององค์เลย
ทำไมถึงไม่ได้นอน
เดี๋ยวจะ
รัตดาสิงห์
อาราธนาศีลก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามจบ
ทำไมสั้นจัง
นะโมพวง
อ๋อนะโม
มะยงมะยางมะยงมะยาง ไม้หักขวางทางตีหัวพระ
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
อะไรวะ อะไรตีหัวพระ
อาราธนาศีล
ฮะ
ใจเย็น
อาราธนาศีล
มึงมาฟังนี่
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้ห่าชักไม่ดีแล้วชักไม่เข้าดีแล้ว ตั้งแต่ตะกี้นี่แหละ นี่ใครเนี่ยนี่ใคร
เฮ้ยนี่เจ้านี่เจ้าเจ้า
นี่ใคร
กูเจ้า
เจ้าเหรอ มาตีหัวพงตีหัวพระ รู้ไหมกูเป็นใครมาก่อน
ใจเย็นใจเย็นไว้
โอเคโอเค
มะโยงมะเยงมะโยงมะเยง พระมาเองเขาเรียกว่าพระตะกะ
เฮ้ย ใครจะกะ
หลวงพ่อใจเย็นหลวงพ่อหลวงพ่อใจเย็นก่อน
ใจเย็นใจเย็นไว้
ใจเย็นก่อนหลวงพ่อ
หลวงพ่อระวังระวัง
หลวงพ่อใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวยิงแม่งเลยดีกว่ามั้งแต่
อาเชิญพระคุณท่าน
เจ็ดตำนาน
หลวงพ่อใจเย็น อ๋อ
เป็นไรเนี่ย
เดี๋ยว
ตบหัวพระ
ไอ้เหี้ย
ด่าใคร
เจ้า
ตีหัวพระ
ขอโทษครับหลวงพ่อ ท่านไม่ค่อยสบาย
ไม่สบาย
ต้องกินยา
ต้องทานยาครับ
เอ๊ะ หลวงพ่อเล็กฉัน
มันยังไงมันชื่นใจ
กระโถนกระโถน
โอ้กระโถน
อ่ะ
กระโถน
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 ชื่นใจชื่นใจ
พระองค์นู้นนะ
แก้วมาแก้วแก้วแก้วขอแก้ว
เจ็ด เจ็ด
ไอ้พระองค์นู้นก็ อีกตาไปทางเหนืออีกตาไปทางใต้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาอีกหน่อยอีกหน่อย
ยัง
พอสงสัยคอจะแห้ง
ขอบ้างขอบ้างนิดนึงนิดนึง
ไอ้องค์นั้นมีนิดอีก
โอ้กระโถนกระโถน
นั่นแหละ
ชื่นใจ
กระโถน โอ้พระเรื่องมากชิบหาย
เชิญเชิญ
เข้าที่
ก็น้ำ
ไม่ใช่
ให้ผิดกระโถน
ฟัง
เชิญ
เจ็ดตำนาน
นั่งนั่ง
นะโม ตัสสะ สามจบ เหมือนกัน
นะโมพวง
ฟังเจ็ดตำนาน อาทิตย์ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จบ
เสาร์อาทิตย์
สั้นจัง
7 ตำนาน มีอะไรต่อไหม
12
12เหรอโอเค มึงนะโมมั้ง
แค่7มันก็จะแย่แล้ว 12 แล้ว
นะโม ตาสะ
3 จบ
สาม
ชัวเธอรู้ขานทอรมารงมาเสงมาเมียมาแม่วอกและกาจอก ชัวเธอรู้ขานทอรมาลงมาเสงมาเมียมาแม่วอกและกาจอกคุณจบ
ท่าน
ครับ
หนึ่ง
อะไร
อย่าลืมสิอันนี้12ตำนานอย่าลืมของแท้
ใช่ ของแท้ ออกไปรับสิ่งรับพร คุยด้วย
ได้
ไปไหนหรอวะลูกศิษย์กู มานี่ไม่ เดี๋ยวพอเผลอปุ๊บมึงจัดการเลยนะ
นะ
เดี๋ยวพอเผลอปุ๊บมึงจัดการเลยนะ
กูแกเนี่ย
ผิดคนแล้ว ฟัง หักกิ่งโพ
เอาแทนแมน
แล้วเอามาทำพาย
เอาแทนแมน
เอาสิวกูหาย
เอาแทนแมน
เอาผู้ยายก็มาแทน
เอาแทนแมน
เอาหักกิ่งโพ
เอาแทนแมน
แล้วเอามาทำพาย
เอาแทนแมน
เอาสิวกูหาย
เอาแทนแมน
เอาแม่ยายเข้ามาแทน
เอาแทนแมน
เอาหักกิ่งโพ
เอาแทนแมน
เอามาทำพาย
เอาแทนแมน
เอาแทนแมน
กูหาย
เอาแทนแมน
ยายเข้ามาแทน
เอาหักกิ่งโพ
แทน
แทนแมน
เอาพร้อมหรือยัง
แทนแมน
ถ้าพร้อมแล้ว
แทนแมน
ก็เอาไปเลย
แทนแมน
เอาหักกิ่งโพ
แทนแมน
เอามาทำพาย
แทนแมน
เอาพร้อมหรือยัง
เอาแทนแมน
เอามึงหนีไปก่อน
เอาแทนแมน
เดี๋ยวกูตามไป
แทน
เอาหักกิ่งโพ
เอาแทนแมน
เอามาทำพาย
แทนแมน
เอาใครหาย
แทนแมน
เดี๋ยวกูตามไป เดี๋ยวกูตามไปด้วย
ไปไหน
ไอ้บัดซบ
มังคยอ
นี่พวกมึงเป็นพระปลอมมาชิงตัวองค์หญิง
ตาย
ฆ่ามัน
กู กูจะตัดคอพวกมึงให้หมด
หากใครแล้วแต่ ขัดขวางครั้งนี้มึง